มาแล้วครับ นีกะตะครับ ถ้าคุณไม่กินอันนี้นะยังไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงนีกะตะครับหนักนะ มาเร็ว Naeba Ski Resort เอ๊ะ คุณเล่นก่อนหรือเปล่าเมื่อกี้
นิดหน่อยครับ
เล่นก่อนพี่ที่ก่อนเลยนะทุกคันเลยนะเดี๋ยวนี้กินข้าวก่อนเดี๋ยวนี้เล่นเรื่องก่อนเลย เดี๋ยวผมจะเล่นสกีวันนี้นะครับแต่ก็ขอกลับไปไว้ด้วยหน่อย
หมวกอย่างแจ่ม
แจมแจมแล้วกัน อย่างนี้เลยวันนี้ เป็นยังไงฮะ จะได้ไหมโอเคฮะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใช่ไหม จะมีเนี่ยรอยฮิการุขีดตัวนี้ ก็สี่สิบกว่า <laughs> Go เอกลักษณ์ของที่นี่นะก็คือ กอนโดล่าครับ ขึ้นยาวๆได้เลยคนที่เล่นเก่งอ่ะโอ้โห เขา จากยอดเขานะ ลงมาได้แบบยาวเลยครับสนุกดีแล้วก็ คนที่ยังไม่เคยเล่นก็มี lesson นะมีมีครูสอนนะครับแล้วก็คือไม่ได้แบบแค่ยากที่ยากอย่างเดียวนะคือเนินแบบเบาๆอ่ะก็มีนะครับสบายๆเนี่ยแถวนี้ก็สบายๆนะเนี่ย ที่นี่ก็ชื่อดังนะสำหรับคนที่ คนที่เล่นเก่งๆนะคนที่แบบนักกีฬาแห่งชาตินะแล้วก็คนไทยก็เคยมาฝึกที่นี่นะครับหลายๆคนนะครับหลายๆชาตินะ มาเล่นสกีหรือว่าสโนว์บอร์ดที่นี่ครับ ช่วยสอนหน่อยหยุดยังไง <laughs> คุณผู้ชมดูสิเด็กๆน่ารักมาก คุณพ่อเขาบอกนะครับคนนี้นะครับตัวน้อยสามขวบน่ารักมากเฮ้ยฮิคารุก็เล่นได้แล้วนี่เดี๋ยวปีหน้าพามาดีกว่า <laughs> คุณผู้ชมนะใครเล่นไม่เป็นนะไม่เป็นไรครับมานี่ก่อนเลยแล้วก็ใช้บริการที่นี่นะครับพันดาลูมันนะครับเขาก็จะมีสอนมีอาจารย์สอนนะครับ หกภาษาได้เลยอาจารย์คนที่นี่นะครับก็น่าจะ เหมาะกับคนไทยก็คือภาษาอังกฤษ นะครับเขาก็สามารถสอนได้ใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ มาฝึกที่นี่นะครับแล้วก็ค่อยเล่นตัวนี้ได้เลยนะ โอ้ยน่ารักมากเลยเออ พันดารุมันมาแล้วอ่ะ ไปดีกว่า Good job ไหนยังไหนยัง พอใจหรือยัง พอใจหรือยัง พันดารุมัน
เกือบทำแพนด้าตาย
ตามพันดาไม่ทัน โอ้ยอันนี้ คิดถึงฮิคารุนะ <laughs> อย่างนี้เลย น่ารักดีนะก็ เนี่ยเด็กๆก็เล่นได้เต็มที่เลยพ่อแม่ก็สบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยอย่างเดียว <laughs> สบายมากที่นี่มีแบบนี้ด้วยนะคือเขาเขียนว่าวาคือวาคือรันโดนะครับแล้วก็มี snow train แต่แบบนี้ ใช่อันนี้ก็สำหรับเด็กๆเล่นอ่ะ ผมก็ ผู้ใหญ่แล้ว คุณครับ ไม่ควรจะนั่ง คุณลุงสองคนนะはい、ありがとうございます。มาเลยนะครับ ชื่อร้านราเมนอิชินนะอยู่ในสถานีรถไฟเอจิโกยูซาวะครับ เข้ามาปึ๊บเจอเลยข้างนอกเป็นหิมะนะหิมะไม่ได้ตกหิมะเยอะเลยนะ หนาวมันกินราเมนสิครับ กึ่งผมสั่งให้ ชื่อคาราทอนนะคาราทอนคาราคือเผ็ด
พริกใช่
พริก คิดถึงอาหารไทยกินวิธีการกินก็คือกินเส้นก่อน ไม่ต้องแช่อะไรเลย เพราะว่าอันนี้เส้นใช้ข้าว ข้าวสารนะข้าวโคชิคาริครับเขาบอกว่าอร่อยอะ ราคาเป็นร้อยห้าสิบเยนนะสองร้อยเจ็ดสิบบาทประมาณนั้นจะいただきますโอ้ยไม่ได้กินราเมนนานแล้วว่า ตั้งแต่เรียนลูก <laughs> เรียนลูกประจำ sugoi japan พาร์ทไทม์ เลยสิเลย
เป็นยังไงครับ
โอ้น่า มีรสชาติ แต่เส้นนะมี แข็งแข็งหน่อยกรุบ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  อืม อันนี้สไตล์ของที่นี่นะไม่ใช่ว่า เขาขี้เกียจต้มนะ <laughs> สเกเมนก็คือเส้นอยู่แบบนี้อยู่ข้างนอกแล้วก็แช่ในถ้วยซุปเส้นเย็นซุปร้อน มีหมู ได้ไหม โอ้ย รอคิวนะราเมนรอคิวนะตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งเต็มเลย ขอซุปนะคิดถึงอาหารไทยมากเลย อืม อืม โอ้ยเผ็ด ดี เนาะ กินห้องกิน นี่ที่ดีนะสะดวกมากเลยคุณผู้ชมหน้าสถานีรถไฟเอจิกุยูซาวะตัวนี้นะ ฮาตาโก อิเซน อิเซนชื่อฮาตาโกอิเซน โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
มีสองเตียงผมนอนยังไงคือว่ามาฝั่งนี้แล้วก็ขาอยู่ตรงนี้เหรอ
พี่ต้องนอนตรงนี้
เออตรงนี้
แล้วตรงนู้นอ่ะ
เออ
เอากระเป๋าไปวางเพราะว่าเดี๋ยวผีจะมานอน
อ๋อฮะ
ตัวสั้นเคยบอก
ครับวันนี้พักผ่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะเราก็เต็มที่เลย enjoy เต็มที่เลยครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเจอกันเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อาจารย์ชื่อดังนะ
โอไฮโอ เอาได้ไหมไม่มีคน ขออนุญาตนะ ก็เมื่อคืนนะเราพักที่นี่แหละครับ ฮาตาโกอิเซนอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ อันนี้เข้าใจง่ายมากเลยคุณทำไปขนาดไหนนะครับ ง่ายจัง หน้าเอจิโกยูซาวะ station ประมาณห้าสิบเมตรมั้ง
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร ถ้าผมวิ่งจริงจังก็ หกวิสามสิบได้เลย ช่วงวัยรุ่นนะตอนนี้น่าจะเก้าวิ <laughs> นี่แหละหน้าสถานีรถไฟนะก็สบายมากยังแช่ออนเซ็นได้นะคุณมาช่วงหิมะตกนะอาจจะเดินลำบากขาเจ็บอะไรเนี้ยก็มีโอกาสก็มาแช่ได้เลย โอ้หิมะมีที่นี่ <laughs> แล้วอันนี้ฟรีอะครับแต่ก็ตอนนี้ผมก็ รอเขาเปิดนะครับอีเซนเนี่ยนะตอนนี้ ทุกคนพูดถึงกันว่า ร้านคาเฟ่เนี้ยเก๋มากครับ อ๋อ これですね。はい。อันนี้คาเฟ่พิเศษครับพิเศษตรงไหนคืออันนี้ใช้น้ำออนเซ็นของที่นี่นะแล้วออนเซ็นกินได้เหรอ กินได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราแช่แล้วกินนะ ออนเซ็นแบบสดๆเพิ่งออกมาจากใต้ดินเลยแล้วก็เขาก็ใช้น้ำออนเซ็นสำหรับชงกาแฟ มันรสชาติไม่รู้ยังไง ได้แล้วเนาะ รู้สึกนานนะครับ <laughs> slow life มากเลยฮะโอเคเสร็จแล้วออนเซ็นกาแฟมันรสชาติยังไงครับลองดูครับ กลิ่นดีมากดีมาก อืม โอเค วันนี้ดี いただきます。ข้าวออนเซ็น เลโกกินออนเซ็นกาแฟ ชีวิตดี ดี ดีดี รสชาติเนี่ย อ่าตัวไหน เข้มข้นนะเพราะว่าเราเรารอนานใช่ไหมแต่เป็นน้ำอ่ะรู้สึกว่า ลื่นกว่าปกติ อ่าลื่นกว่าปกติเดี๋ยวกลิ่นหอมเต็มที่ เข้มข้นหน่อยนะก็เข้ากับอันนี้แหละครับ ยูซาวะรูโรนะครับ มันขนม
ทำไมพี่ตัดของ
อืม อ๋อคือคุณไทยตัวนี้แล้วก็ผมกินใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค ผมกินแต่ตัวเองเลย <laughs> ไม่ได้คิดถึงคุณตาคนเลย
เดี๋ยวครับพี่เทคครับสามสองหนึ่ง
いただきます。อืม อ่าอันนี้ หายากนะ ที่ผู้หญิงที่ไม่ชอบอันนี้รสชาติเนี้ยคุณก็น่าจะกินได้และไม่หวานมากนะแต่ทำให้ อันนี้นิ่มมากแล้วก็ หอม รสชาติ มาแล้วครับนีกะตะครับ ถ้าคุณไม่กินอันนี้นะยังไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงนีกะตะครับ หนักนะ <laughs> อันนี้คือข้าวหน้าซีฟู้ดนะครับแล้วก็มีผสมอะโวคาโดนะครับภาษาญี่ปุ่นชื่อว่านี้ อะโวคาโดไคเซนชิราชิดงนะครับ แล้วก็ กินก่อนไหมเดี๋ยวค่อยอธิบายให้แล้วกันคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเค โอเค ข้างในมีไข่แซลมอนมากุโร่ปลาไทยปูโฮตาเตะอะโวคาโดปลาหมึกทาโกะเยอะแยะเลยโอเควาซาบิ กินเยอะเขาดีกว่า いただきます。อืมสดดี กินหมดได้ไหม ไม่แน่ใจ สดนะสดอาหารที่ คือตามฤดูนะฤดูนั้นอะไรอร่อยก็เขาก็มาใส่ใส่ตรงนี้เลย ปูมาแล้ว ไข่แซลมอนมากุโร่ อืม โฮตาเตะโฮตาเตะ โฮตาเตะแซลมอน ปูอะโวคาโดแล้วก็ไข่แซลมอน สาหร่ายข้าว อืม โอชิ อันนี้โอชิ คือวัตถุดิบดีมากครับ เข้าใจแล้วครับเมื่อกี้ผมคุยกับหัวหน้าครับนะ ก็ผู้จัดการที่นี่ครับบอกว่า รู้ตรงไหนอะไรอร่อยก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับประมาณเก้าอย่างนะครับเต็มเลย ปกตินะไม่ได้พิเศษแบบภูเขาอย่างนี้แหละครับช่วงฤดูเดือนสิบถึงสองนะปกติปีหน้าจะยังไม่รู้นะครับนะครับแต่ทุกปีมีแบบนี้เขาก็จะมีแบบมีเทศกาลนะ มินามิอุโอนุมะนะครับบริเวณนี้เมืองมินามิอุโอนุมะเนี่ยร่วมมือกันประมาณห้าสิบกว่ากว่าห้าสิบกว่าล้านนะครับ <laughs> โหหนัก ร้านนี้ก็นี่แหละครับดันดันเทนะครับเข้าหน้า แต่ก็รายย่านนะ ใคร มาเที่ยวญี่ปุ่นเน้นกิ่ง มาให้ได้ช่วงหน้าหนาวอ่ะช่วงหน้าหนาวใบไม้เปลี่ยนสีถึงหน้าหนาว เขาดีบอกคุณผู้ชมนะ ถ้าคุณผู้ชมมาร้านนี้ดันดันเทเมื่อไหร่ก็ได้ครับมานี่แล้วก็บอกว่าดู sugoi japan เขาก็จะเข้าหน้าอย่างนี้พิเศษให้เลยโดยราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย เยน เชิญครับ อยากมาโอเคเข้าใจสักครู่นะเดี๋ยวค่อยบินมาได้นะ อย่าลืมนะ มาแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาใจคุณผู้หญิงนะ ผู้ชายเราสองคนมากินสตรอเบอรี่ก็ไม่ใช่มั้ง
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แหละครับอันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้ครับ ชื่อดังของร้านนี้สำหรับฤดูหน้าหนาวนะ อิจิโกดาราเกะนะครับดาราเกะก็คือเท่านั้นนะ <laughs> อิจิโกหมดเลยราคาพันเก้าร้อยแปดสิบเยนครับคุณต้องสั่งก่อนสองวันเลื่อนหน้า อันนี้อิจิโกโนนาดาเระพันเค้กพันเค้กที่อิจิโกถล่มอ่ะไม่หิมะถล่มไม่ใช่หิมะถล่มอ่ะอิจิโกถล่มอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับโหยคิดถึงฮิการุเลย สาม สอง หนึ่ง อิจิโกถล่มหรือเปล่า อุ๊ย ถล่มซ้ายเลย เป็นยังไงล่ะครับ ถ้าคุณอยู่นี่นะรู้สึกเลยว่ากริ้งอิจิโก ถล่มเลย เอาอย่างนี้เลย อู้หู โอ้ยพรุ่งนี้ต้องวิ่งเยอะแล้วล่ะ น่าจะมากันสี่คน <laughs> ฝั่งนี้นะอิจิโกดาราเกะนะครับ ฉากเอาใจคุณผู้หญิงนะ โอ้ยหอม อืม อร่อยอิจิโกบันน่า ก็ถ้าหน้าหนาวก็จะมากินแบบนี้ได้แล้วก็ฤดูอื่นก็จะมีผลไม้ฤดูนั้นด้วยแหละ นะ มีฤดูทุเรียนอ่ะไม่มี ไม่มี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 ก็ทำตามฤดูนะถ้าคุณมานี่ชื่อร้านว่า Nature นะครับ Nature Nature ภาษาอังกฤษนะ Nature แต่เป็นเป็นภาษาอิตาลีก็ Nature นะใช่ไหม คนใช้ประจำไงภาษาอิตาลี ประมาณนี้นะครับมานี่แหละครับโรงแรม Hotel BELNATIO เข้าไปครับ หิมะเต็มเลยนะ <laughs> โอ้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฮิโร่ซังโอ้
โห ภาษาไทยเลยครับ
ภาษาไทยนะครับยินดีเป็นคนไทยครับผมยินดี้มากเลยครับที่ได้รู้จักนะครับสวัสดีครับผม
เป็นคนไทยเหรอครับ โอ สวัสดีครับ
ครับผมยินดีต้อนรับสู่โรงแรมเบนาติโอนะครับ
ชิโร่ครับ ทำงานที่นี่เหรอครับ
ทำงานที่นี่ครับผม
โอ้ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อโพดครับชื่อโพด
คุณพอนะฮะ
ครับผมวันนี้กำลังใส่แมสอยู่ก็หน้าตาจริงๆก็ประมาณนี้
<laughs> ประมาณนี้แหละครับได้ไอเดียที่ดี
<laughs> น่าจะออกไทยๆนิดนึงครับผมใช่ครับ
หน้าตาจริงๆก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับผมใช่ใช่
โอเค ครับขอบขอบคุณครับ
ครับผมนั้นเชิญด้านในเลยครับเชิญครับเชิญครับพี่
ครับ โหดีใจมีคนไทยอ่ะ สบายเลย
ครับผม โอเคครับเชิญทางนี้เลยครับ
โอ้ยโอ้
ครับผมนี่ก็เป็นล็อบบี้นะครับของโรงแรมจะเป็นเช็คอินเคาน์เตอร์
โห สวยจัง
ครับผม
โอ้สวยจัง คุณทำงานที่นี่นานหรือยังครับคุณพ่อ
อยู่ที่นี่มาก็สิบปีแล้วครับผม
สิบปี
สิบปีครับปี
ก็ภาษาญี่ปุ่นก็ได้สิครับ
ก็พอจะถูไถไปได้ไหมครับผม こんにちは
โอเค こんにちはこんにちは
広島市ようこそベラナティオはい
ครับ <laughs> มันคนญี่ปุ่นเลย
お願いいたします
แล้วตอนนี้ทำงานที่
ที่นี่
ก็มีมีอันนี้หลายอย่างอันนี้คือความหมายก็คือคุณทำงาน
มี อ๋อ อันนี้ก็คือนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าชื่อพนักงานแล้วก็จะเป็น อ่าหน้าตาเพื่อจะให้ลูกค้าได้รับรู้ว่าเราเป็นคนหน้าตาแบบไหนนะครับเพราะเราใส่แมสกันอยู่
ครับครับ แบบไหน ผมชอบอันนี้แหละ
ส่วน
best smile
อ่า Best Smile นี่ก็คือจะเป็นอ่า รางวัลที่ทางโรงแรมจะให้ปีละครั้งนะครับปีหนึ่งก็จะมี
คนไทยอ่ะ
หนึ่งคนครับผมใช่ครับ
คนไทยต้องได้อยู่แล้ว
อะไรประมาณนั้นนะครับ
อันนี้ได้อยู่แล้วล่ะแล้วอันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของโรงแรมก็จะมีอยู่ประมาณ
เออ
สามสี่ รุ่นส่วนอันนี้ก็จะมีปี
อ่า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 
ละหนึ่งคนจะได้ปีเฉพาะปีหนึ่งก็หนึ่งคนก็
อืมอืมอืม พีระหนึ่งคน
ครับผมปีหนึ่งก็จะได้แค่ดวงเดียวนะครับ
เฮ้ย
ใช่
พนักงานกี่คนครับที่นี่
พนักงานสองร้อยกว่าคนครับปัจจุบันสองร้อยกว่านะครับลูกค้าเนี่ย
โอ้ โหภูมิใจของคนไทยเนาะ ทำงานใน สังคมญี่ปุ่นมากๆเลยนะ ในคนญี่ปุ่นในหิมะด้วยนะ
อยู่ในหิมะ
ทองคำชีวิต ที่เกิดบ้านเกิดที่ไหนครับ
บ้านเกิดอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ทองคำเลยนะนครศรีธรรมราช
ครับใช่
ก็มีคนไทยพยายามขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้ยสบายใจแล้วนี่ทำได้ไหมครับส่วนตัวนิดนึงเป็นแต่งงานหรือยังครับ
ครับผม แต่งแล้วครับพี่แต่งแล้วก็กับคน
กับ กับ
ญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นแล้วก็เป็นคนที่นี่ครับผมเป็นคน ที่
yes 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 คือช่วยได้
Yes しました Yes
อ๋อเหรอครับก็ภรรยาคนญี่ปุ่น
ครับ ภรรยาคนญี่ปุ่นนะครับ
ก็ มีลูกก็
มีลูก
ก็อยู่นี่
อยู่ที่นี่นะครับก็อยู่ที่นี่ก็อยู่กัน
อ๋อ ก็คืออยู่ในสังคมญี่ปุ่นเลย
อยู่ในสังคมญี่ปุ่นอยู่แบบชีวิตบ้านๆสบายๆนะฮะ
เออ อื ม
แล้วก็ ที่ทำงานก็ดี
ดีใช่ไหมครับ
นะครับผมครับผม
ครับก็มีโรงแรมที่นี่นะผมตกใจอ่ะ เมื่อกี้เวทเวทผมไปไปดูได้รางวัล Booking dot com เก้าจุดห้า นะ
ครับผม Booking dot com เก้าจุดห้า แล้วก็
ในสิบคะแนนนะ
ลัดเต็งนะครับ
TripAdvisor Rakuten Travel คือได้รางวัลอันอันนี้
แล้วก็
แชมเปี้ยนอาหารเช้า
ครับผมนะครับ
ผมน่าเห็นตุ๊กตามิชลินคือ
อ๋อใช่ครับนี่คือเป็นรางวัลที่เพิ่งจะได้มาปีที่แล้วนะครับมิชลินสาม สาม star นะครับก็เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของเราที่ว่าเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้ ขนลุก
การประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ
ครับสุดยอดเลย
ครับ
โรงแรมดีขนาดนี้แล้วแล้วผมมาตัวนี้ครับ
ครับผม
อยู่แต่ stay home อย่างเดียว คืออยากจะ
Stay home
ออกกำลังบ้านนะครับมีกิจกรรม
นะครับ โอ้ใช่ครับ
พิเศษในสโนว์ไหมฮะ
ช่วงหน้า
ครับ
หนาวนะครับเราจะมี Snow Activity ตั้งแต่สำหรับเด็ก
ครับ เหรอฮะ เออฮะ
จนยังถึงผู้ใหญ่วัยสูงอายุสวทั้งหลายก็สนุกสนานได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปด้านล่างนะครับเป็นที่
<laughs> อายุสวเลย ครับ ได้ไหมครับ
Activity
เล่นบ้านดีกว่า
Snow Activity
นะเดี๋ยวเทงานเก็บไว้ก่อน เรากิจกรรมสโนว์แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวอนาคตพาฮิการุมาด้วยอะไรเงี้ยขอดูครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้โห วันนี้ต้องมากับลูกแล้วล่ะ สวยเลย
สวยไหมครับ
ครับ
สวยนะครับวิว
อันนี้มีบ่อนะครับทำอะไรได้ครับ
ครับผมจะมีอ่าตรงนี้ก็สามารถตกปลาแล้วก็พายเรือนะครับแล้วก็
อืม ไปเรือได้โอเค
พายเรือแล้วก็จะมีจักรยานให้เช่า
อ่า
ไว้ขับเล่น
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ที่ข้างตึกก็จะมีอ่าสนามกอล์ฟเป็นสเน็กกอล์ฟเล็กๆให้เด็กอะไรครับได้เล่นด้วย
ใช่เหรอเนาะ ที่นี่มีคือเมนก็คือสนามกอล์ฟนั่นแหละครับใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม ครับผมเมนก็สนามกอล์ฟแต่ก็มีสนามกอล์ฟเล็กๆไว้ให้เด็กด้วย
อ่า เด็กด้วยโอ้ดีนะ
เด็กด้วยสนาม สำหรับเด็ก อื ครับผม
แต่ฝั่งนี้ก็ยังกว้างพื้นที่ของที่นี่แหละ
ฝั่งนี้ครับผมพื้นที่กว้างครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อธรรมชาติก็จะมีพวกสัตว์ปีก
ใช่ไหมครับ อืมอืม
อะไรพวกนี้เข้ามา
อ่าฮะ อืม อืม
อ่าอาศัยมาหากินกันนะครับ
อืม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 
ฝั่งโน้นก็จะเป็นบังกะโลนะครับ
บังกะโลนะ
ครับผมมีความเป็น private ส่วนตัวในการครับผม
ถ้าคนไทยมาก็ตอนนี้แหละ
แน่นอน ตรงนี้เลยครับ
ได้เสียงดันได้เลย
<chuckles> เสียงดังเอาไปเลยครับคาราโอเกะได้เลย
คาราโอเกะได้เลย
<chuckles>
<laughs> โอ้โหกว้างเลยคือเมื่อวานเพิ่งหิมะตกนะครับก็เลยวันนี้หิมะ สวยมาก สวยมาก ผมต้องมาข้างในอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> เพื่อที่จะถ่ายเต็มที่ก่อนที่นี่
นะครับ
อ๋อหิมะ
คุณภาพไอ้หิมะดีมากเลยครับวันนี้
อืมอืมอืม
แบบ อื้อฮือ
อุ้ย ちょっとชิมดู โอ้โห โอ้โห
<laughs> จอมตนครับ <chuckles>
อืม อืม โอชิ
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
<laughs> อยากได้น้ำน้ำแดง
แอร์น้ำแดง
<laughs> ผมว่าเสน่ห์ของniigataนะก็คือ จากโตเกียวอ่ะ แป๊บเดียว ได้อยู่โลกหิมะแล้วถ้านั่งชินคันเซ็นก็ที่ชินคันเซ็นเร็วที่สุดนะ ใช้เวลาแค่เจ็ดสิบนาที ก็ได้อยู่โลกหิมะ แล้วก็มีโอ้โหพูดเลย มี อ่าหิมะนะมีคุณภาพดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่หิมะอย่างเดียว มีกิจกรรมเยอะแยะช่วงหน้าร้อนใบไม้เปลี่ยนสีอะไรเนี้ยครับ ดีหมดเลยมีธรรมชาติ แล้วก็อย่างหนึ่งสำคัญคือ ที่นี่นะ อาหารอร่อยอะวัตถุดิบมีของภูเขาทะเลแม่น้ำอะไรเนี้ยครับ แล้วคนที่นี่ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเอ่อเรียกว่าไงผู้เชี่ยวชาญนะทุกด้านเลยอย่างอาหารอย่างของฝากอะไรเนี้ยครับเขา ดีหมดเลยหลายอย่างหลากหลายนะครับจังหวัดนี้ ผมว่าประทับใจ สุดท้ายด้วย hiro sano อายุสี่สิบกว่า ชูบิงครับ Yes! あんな感じか。
เด็กน่ารักครับ <laughs> น่ารักน่ารักสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม คุณพอดมีอะไรฝากฝากคุณผู้ชมไหม
ครับผมก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ
โอเค
อ่าทางโรงแรมนะครับเรายินดีต้อนรับทุกคน เป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วสื่อสารไม่รู้เรื่องนะครับคือ
เออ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 
อ่ามีผมอยู่นะครับจะช่วยดูแลบริการทุกคนด้วยใจจริงนะครับครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับผม
ดีครับผมไม่ต้องไปหันหน้าทามาที่นี่นะคุณผู้ชมนะ โอเควันนี้แค่นี้ก็ครับสวัสดีครับฝากติดตามรายการสุโก้ยเจแปนในช่อง WabisabiTV นะ โอ้ยยังไงว้ามึงด้วยอ่ะ นีกะตะไซโคโนสุโกย คุณผู้ชมครับถ่ายเสร็จแล้วนะครับภาพนี้แหละ น่ากลัวที่สุดอะ ทีมงานเรา ผู้ชายหมดเลย ไม่เข้า